ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เรื่อง7คนนี้นะครับไอ้7ตัวเนี้ยผมบอกเลยครับไม่จบง่ายๆหรอกครับและผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันคงไม่เอานะครับเขาเรียกชื่อเสียงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเสี่ยงอย่างแน่นอนกับไอ้7ตัวนี้ นะครับ เงินซื้อได้ทุกอย่างนะครับรวมทั้งตัวคุณด้วยใช่เปล่า นะครับคุณอะไรเนี่ยนะครับ AE เนี่ยเงินซื้อด้วยทุกอย่างรวมทั้งตัวคุณด้วยใช่ป่ะเงินฟาดหัวคุณได้ใช่ไหมเงินฟาดเงินซื้อคุณได้ใช่ไหมเงินซื้อเมียคุณได้ซื้อลูกคุณได้ซื้อครอบครัวคุณได้ทุกอย่างใช่ไหม เพราะคุณบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแสดงว่าต้องซื้อตัวคุณได้ด้วย คุณยอมให้เงินฟาดหัว ครอบครัวคุณก็เงินซื้อได้ลูกเมียคุณก็เงินซื้อได้ใช่ไหม ในเมื่อคุณบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างอะ ได้ครับถ้ามากพอนะเนี่ยแหละครับเข้าใจครับเพราะอะไรครับเพราะคุณสันดานเป็นแบบนั้นไง คนไม่ดี ซื้อคุณได้เหมือนกันนะถ้ามันเยอะมาก ซื้อคุณได้เหมือนกันนะจะเยอะมากโทษนะครับ ซื้อผมไม่ได้ครับ เงินซื้อผมไม่ได้ครับ ถ้าเงินซื้อผมได้ป่านนี้ช่องเนี้ยนะครับช่อง YouTube หรือ TikTok ผมปิดไปแล้ว ถ้าเงินซื้อผมได้อะนะครับอย่าเอาสันดานคุณมาตัดสินคนอื่น นะครับ อย่าเอาสันดานคุณมาตัดสินคนอื่นคุณชั่วคุณเลวคุณสันดานไม่ดี คนเดียวครับอย่าไปตัดสินคนอื่นครับ นะ อย่าเอาสันดานคุณไปตัดสินคนอื่น บิ๊กต่ายจัดการแน่ ที่สุดจริงครับถ้าซื้อได้ทุกอย่างไม่ต้องมีกฎหมายแล้วครับ ตรงฉันกินนานมาครับ ถ้าโดนรวกเมียผม7คนนี้นะครับไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นะครับ <laughs> เมื่อวานครับ คนเร็วเงิน ซื้อได้แต่พวกคนเร็วแหละซื้อได้นะครับถูกต้องครับ นะครับ ผมบอกเลยครับคนที่คิดว่าเงินซื้อได้อะแสดงว่าเขาอะ ตัวเขาเอง นะครับเขาก็ยอมให้เงินซื้อได้สิครับ จริงป่ะครับ คุณพูดถูกใจมากเลยครับ บุญซื้อไม่ได้นะครับจริงครับคนเลวเท่านั้นที่ใช้เงินซื้อได้พี่พูดถูกต้องทุกอย่างครับทำงานกับกันทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเงินเหรอครับ โอ้ยคนละเรื่องครับ คนละเรื่องครับนี่แหละเขาเรียกว่าไอ้พวกกินหญ้า นะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ผมต้องปิดกั้นคุณครับเพราะว่าผมไม่สามารถอธิบายให้ควายอย่างคุณฟังได้ นะผมต้องขอโทษจริงๆนะผมไม่สามารถอธิบายให้ควายฟังได้ครับแล้วผมไม่สามารถอธิบายให้ควายอย่างคุณเข้าใจได้ครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ คุณมันเกินเยียวยาแล้วไปเกี่ยวอะไรครับทำงานทุกวันนี้ก็เฮ้ยมันคนละเรื่องกัน แยกแยะไม่ออกแยกสมองไม่ออก ผมไม่คุยกับคนไม่มีสมองครับ นะ 84,000 เซลล์ก็ไปอยู่กับไอ้พวก 84,000 เซลล์ไปอย่ามาอยู่กับผมครับ ตำรวจทำร้ายประชาชนทำไมไม่ให้ออกจากราชการย้ายทำไมครับผิดวินัยร้ายแรงนะครับคืออย่างนี้ครับเคสเนี้ยนะครับผมว่าไม่ย้ายครับแต่ เราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เขายังให้ออกจากราชการไม่ได้เพราะเขาต้องตั้งคณะกรรมการ เขาต้องตั้งคณะกรรมการก่อนพอตั้งคณะกรรมการปุ๊บแล้วใช้คณะกรรมการให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ทันทีครับ เอาหญ้าให้เขากินหน่อยป๋าคืออย่างนี้ครับอันเนี้ยนะครับผมก็ต้องพูดว่าเฮ้ย เราก็ต้องพูดตามข้อกฎหมายด้วยวันนี้นะครับที่เขายังไม่ได้ออกจากราชการอ่ะเพราะเขายังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการและผมคิดว่าเร็วๆนี้เขาต้องตั้งคณะกรรมการ เพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องมันดังเรื่องมันเป็นที่กระแสคนประชาชนจับต้องจับตา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องตั้งคณะกรรมการเร็วๆนี้และผมต้องคิดว่าเขา นะครับต้องให้ออกจากราชการ ถ้าเขาไม่เอาออกจากราชการ เดี๋ยวผมจะให้ทนายอั๋นไปร้อง เพราะคราวที่แล้วนะครับ ให้ติดคุกไปเลยเพราะคราวที่แล้วที่ว่าเรื่องของอะไรอะ ตั้งด่านจับบุหรี่ไฟฟ้า อันนั้นก็ทนายอั๋นก็ไปร้องให้นะครับจนเขาต้อง จับดำเนินคดี ทนายอั๋นสุดยอดครับพี่ใช่ ไม่ใช่เด้งนะครับไปเด้งมานะเรื่องนี้เด้งไม่ได้ครับเรื่องนี้เด้งไม่ได้ครับกฎหมายช่วยตำรวจอยู่ดีครับคนธรรมดาติดคุกครับป๋า ถามว่ากฎหมายช่วยตำรวจไหมผมก็ยังยืนยันว่าถ้ากฎหมายช่วยตำรวจทำไมแค่บุหรี่ไฟฟ้านะครับ จากนักกฎหมายนะที่ตั้งด่านและจับบุหรี่ไฟฟ้าทำไมพวกนั้นติดคุกล่ะครับพวกนั้นอยู่ในคุกล่ะครับ ถูกต้องไหมครับทำไมพวกนั้นเข้าคุกล่ะครับทำไมพวกนั้นอยู่ข้างในคุกล่ะครับ เพราะคดีนั้นเป็นคดีโด่งดังคดีที่ทุกคนประชาชนสนใจอะไรเงี้ยผมถึงได้บอกว่าแน่นอนครับถ้าคดีไหนก็แล้วแต่อย่างคดี7คนเนี่ยผมเชื่อ ว่าไม่รอด นะครับและผมเชื่อว่าตำรวจแม่งไม่กล้าช่วยกัน แต่ถ้าเกิดเรื่องนี้นะครับ ประชาชนไม่ได้สนใจไม่ได้มีการออกสื่อไม่ได้มีการไอ้นี่นะครับมันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วเหตุผลเพราะอะไรครับ คุณลองดูดิครับก่อนหน้าที่คลิปนี้ยังไม่ออกไอ้คลิปเนี่ยที่มาลุมสกรรมเนี่ยยังไม่ออกพวกมันออกมาพูดยังไงบ้าง เดี๋ยวนะครับจะตรวจสอบก่อนให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเราต้องฟังฝ่ายตำรวจด้วยถูกต้องไหมไปดูเลยคุณไปย้อนดูเลยนะครับมันพูดอย่างนี้ถูกต้องไหม ก็พูดออกมาทำนองจะช่วยกันแหละ แต่ตอนนี้พอคลิปนี้ออกมาแม่งเงียบกันหมดเลย นะครับ พอคลิปนี้ออกมามันเงียบกันหมดเลยเห็นไหม มันหายตัวไปหมดเลยครับ ขอโทษครับแล้วที่ไม่เป็นข่าวนะครับมีไหมครับมีครับ มีครับ มีครับที่ไม่เป็นข่าวก็มีและที่สำคัญคืออะไรครับสมมุตินะครับ สมมุติ คุณโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำ แล้วคุณยอมฟาร์ม คุณยอมรับเงิน นะครับชดใช้ค่าเสียหายอะไรก็แล้วแต่คุณไม่เอาเรื่องไม่เอาราวทุกอย่างก็จบได้นึกออกปะฮะ วันนี้ การที่จะมีเรื่องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ตัวคนที่มีเรื่องน่ะ ต้องกล้าที่จะเอาเรื่องเอาราวด้วยต้องกล้าที่จะต่อสู้ด้วยต้องกล้าที่จะออกมาด้วย เพราะอะไรครับอันนี้มันชดใช้กันได้ยอมฟาร์มก็ได้อะไรก็ได้ครับใบกระท่อมสมุด7นายเป็นยังไงครับ ตำรวจกระทืบนะครับยอมความเงียบกริบถูกต้องครับคุณวสันต์นะครับ พี่น้องสาวพี่สาวเขากล้าบวกถูกต้องครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ คำถามคือความยุติธรรม ต้องตัวเราเนี่ยต้องการมาด้วยสมมุตินะครับผมยกตัวอย่างกันไอ้7คนเนี้ยนะครับไอ้7คนนี้นะครับไอ้7คนเนี้ยไอ้7คนชั่วเนี่ย วันนี้นะครับถ้าพ่อแม่เขาพี่น้องเขาญาติพี่น้องเขานะครับ ตกลงยอมกันรับเงินรับทองไม่เอาเรื่องเอาราว ทุกอย่างก็เงียบถูกต้องไหมฮะ ผมเอาเรื่องไม่เอาตังค์นะครับแต่อัยการสั่งไม่ฟ้อง เฉยสู้มา2 ปี อัยการสั่งไม่ฟ้องเฉยเลย ผมเอาเรื่องไม่เอาตังค์แต่อัยการสั่งไม่ฟ้องเฉยเลย สู้มา2 ปี จริงค่ะจัดไปเลยนะครับ ลองปรึกษากับทนายอั๋นดูครับลองเอาข้อมูลส่งให้ทนายอั๋นดูครับ นะเผื่อทนายอั๋นจะช่วยอะไรได้เผื่อทนายอั๋นจะแนะนำอะไรได้บางทีการต่อสู้ของเราอะนะครับเราอาจจะแบบต่อสู้แบบไม่มีทิศทางหรือต่อสู้แบบไอ้นี่ เงินดิจิตอลจะได้ไหมครับอ้าวยังหวังอีกเหรอครับเงินดิจิตอลเนี่ยยังจะหวังอีกเลยครับ อย่าถามเลยครับ สังคมต้องกดดันใช่ตำรวจที่ทำร้ายประชาชน7คนข่าวว่าอยู่ในด่านมีกล้องทุกคนถูกต้องครับ น้องสาวเขาออกมาพูดค่ะ ถูกต้องครับ คือวันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นน้องสาวนะครับพี่สาวแล้วก็คุณพ่อที่ออกมาเนี่ยยืนยันว่าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปให้สุด นะไปให้สุด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมถึงได้บอกว่าผมมั่นใจว่าคดีเนี้ยไม่เงียบไม่นิ่งไม่เฉยเพราะอะไรครับน้องสาวเขาเนี่ย คงไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ พ่อเขาก็คงจะไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ นะครับ7คน7ล้าน7คน7ล้านสมมุตินะครับถ้า7คน7ล้านแล้วขอรับนะครับผมบอกเลยครับ เรื่องนี้นะครับถ้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ได้มากกว่า7ล้านนะครับพวกมันจะต้องถูกดำเนินคดีในคุกพวกมันจะต้องชดใช้แล้วที่สำคัญ พวกมันไม่รู้จะมีเงินหรือเปล่าถูกต้องไหมแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเงินแน่นอน แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเงินแน่นอนเรื่องนี้ฟ้องค่าเสียหายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะครับ นะ ผมบอกเลยครับ เรื่องนี้นะครับฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ครับ บอกเลยครับถ้าสู้เอาพวกนี้นะครับ